ลองจ้องไปที่จุดสีดำตรงกลางเป็นเวลานานประมาณ 20 วินาที จ้องเอาไว้เรื่อยๆ ห้ามขยับตาไปไหน กระพริบตาได้บ้าง แต่ให้น้อยครั้งที่สุด ไม่เช่นนั้นภาพลวงตานี้จะไม่ได้ผล จ้องเอาไว้นะครับ จ้องเอาไว้ เริ่มเห็นวงสีเทารอบๆ รอบๆ จางไปหรือยังฮะ เริ่มเห็นมันหายไปใช่ไหมค่อยๆหายไปทีละส่วนแล้วมันก็กลับมาอีกแล้วมันก็หายไปอีกจ้องเอาไว้มันกลับมาบ้างมันหายไปบ้างจ้องเอาไว้ที่จุดสีดำตรงกลาง นั่นมหัศจรรย์เอาล่ะรู้หรือเปล่าครับว่าจุดสีดำที่เราจ้องนั้นที่มีวงสีเทาอยู่รอบๆนั้นวงสีเทามันอยู่ตลอดตาของเราเองต่างหากที่ทำให้วงสีเทานั้นมันหายไปสิ่งนี้เขาเรียกว่า Troxler Fading Illusion นะครับหรือว่าภาพลวงตา Troxler Fading มันเกิดจากการที่ตาของเรานะครับเมื่อโฟกัสไปที่จุดจุดหนึ่งนานๆแล้วมันมีจุดอื่นที่ไม่สำคัญนะครับหรือว่าเป็นสีจางๆที่อยู่รอบๆอยู่ตรงนั้นอยู่กับที่นานเกินไปดวงตาของเราเนี่ยจะเริ่มลบภาพนั้นออกไปแล้วโฟกัสที่จุดตรงกลางอย่างเดียวแทนถามว่าเพราะอะไรเพราะสมองเนี่ยและดวงตาของเราซึ่งทำงานคู่กันเนี่ยมันทำงานมาให้สนใจเฉพาะสิ่งที่น่าจะเป็นอันตรายหรือน่าจะสำคัญสำหรับเราอย่างเช่นว่าถ้ามีอะไรขยับสิ่งนั้นเนี่ยถ้าเกิดมันขยับอยู่มันอาจจะเป็นเหยื่อของเราในสมัยโบราณที่บรรพบุรุษของเรายังล่าสัตว์อยู่หรือมันอาจจะเป็นสัตว์อันตรายที่กำลังจะเข้ามาล่าหรือเข้ามาทำร้ายเราเราจะเห็นสิ่งที่ขยับอยู่เสมอไม่ว่าเราจะจ้องมันอยู่หรือมันจะอยู่ในหางตาถ้ามันขยับฟึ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 บอย่างเงี้ยนะครับที่หางตาดวงตาและสมองเราจะไม่ตัดสิ่งนั้นออกแต่ถ้าเกิดเราจ้องอะไรไปนานๆสมองจะคิดว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งสำคัญที่สุดมันจะค่อยๆกรองการขยับของสิ่งอื่นออกไปและโดยเฉพาะสิ่งที่ไม่ขยับถ้ามันอยู่ในหางตาหรืออยู่รอบตาของเราสมองจะลบสิ่งนั้นออกไปเลยครับค่อยๆลบสิ่งนั้นออกไปทำให้มันเบลอและทำให้มันหายไปทำให้เราจ้องสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยได้อย่างชัดเจนมากขึ้นนี่คือปรากฏการณ์ที่ทำให้เราเห็นความน่ารักของสมองของเราเองนะครับที่พยายามที่จะช่วยเหลือเราอยู่เสมอพยายามเอาสิ่งสำคัญมาให้เราได้รับรู้และตัดสิ่งไม่สำคัญไม่เป็นอันตรายและไม่ขยับอยู่ออกไปเพราะสิ่งนั้นอาจจะไม่ได้เป็นประโยชน์กับเรานั่นคือสิ่งที่เรียกว่า RAS ซึ่งผมเคยพูดในหนังสือสมองเศรษฐีแล้วว่าสมองจะตัดสิ่งที่ไม่สำคัญและไม่ เป็นประโยชน์ต่อการอยู่รอดของเราและเรื่องราวของภาพลวงตาเหล่านี้ก็ยังมีในหนังสือขุนเขาเกาสมองอีกด้วยนะครับเข้าไปดูได้และอย่าลืมติดตามภาพลวงตาในคลิปอื่นๆของซีรีส์นี้นะครับอย่าลืมใช้สติในการดำเนินชีวิตและรู้ทันการทำงานของสมองเราจะรู้ว่าสมองจริงๆแล้วรักเราแค่ไหนแต่เราต้องรู้วิธีหาวิธีอยู่กับเขาได้อย่างชาญฉลาดแล้วเราจะไม่ตกเป็นทาสของมันแต่เราจะรู้จักใช้มันเป็นเครื่องมือในการพัฒนาชีวิตและก้าวสู่ความสำเร็จอยู่เสมอแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ